หลวงปู่ทิมอัตสันโตแห่งวัดพระขาวอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งผู้ที่ได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่าน จะเห็นถึงความมีเมตตาจิตที่ท่านปฏิบัติเป็นประจำเสมอมา แม้ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยต่อการรับกิจนิมนต์เดินทางไปโปรดทั้งใกล้และไกลอย่างที่ต่างๆ ครั้นเมื่อเดินทางกลับวัดก็ปรากฏว่ามีศรัทธาญาติโยมมารอเพื่อขอพึ่งพาบารมีจากท่าน ท่านก็ให้การต้อนรับทันทีโดยไม่ต้องการพักผ่อน หลวงปู่ทิมท่านกล่าวว่า แต่ละคนต่างก็เดินทางมาเพื่อรอพบท่าน ซึ่งมาจากที่ไกลๆกันทั้งนั้น ก็ต้องให้การช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ เมื่อเขาตั้งใจมาเราก็ต้องไม่ให้เขาต้องผิดหวังกลับไป ถ้าจะย้อนอดีตของหลวงปู่ทิม หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านก็ได้ปฏิบัติกรรมฐานและก็เพ่งพิจารณาสังขารของศพ ตามตำนานบันทึกไว้ว่า หลวงปู่ทิมท่านได้เข้าป่าช้าหลังวัดในคืนเดือนมืด ซึ่งเป็นป่ารกทึบ ท่านได้เข้าไปนั่งเจริญภาวนากรรมฐานจนดึกสงัด แล้วท่านก็กลับมานั่งต่อในวิหาร ต่อมาท่านก็ตกลงจำพรรษาในป่านั้นเรื่อยมา โดยสภาพของกุฏินั้นไม่น่าอยู่ เพราะว่าหลังคารั่ว แล้วก็ผุพังไปทั้งหลัง และท่านก็ยังเอาเสื่อเก่าซึ่งเป็นของวัดที่ใช้รองศพที่